วันนี้เราจะมาฉีดพาโคเพื่ออะไรนะคะอาจารย์
คือหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งใช่ไหมครับ ไปเมื่อเดือนมิถุนายนเนาะ ประมาณวันที่สิบกว่ามิถุนายนนะครับ เราจะสังเกตว่า ชุดใบชุดที่หนึ่งเนี่ย ออกมาเรียบร้อยนี่ใบใบพร้อมแล้วนะครับ แต่เรายังพบว่ามีการแตกยอด ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นตอนนี้การที่เราใช้แพคโคบิวทราโซลเนี่ยคือควบคุมนะครับการเจริญเติบโตในส่วนเจริญต่างๆ ส่วนยอดนะครับ เราก็จะเพื่อให้ใบเขาสะสมอาหารอย่างเต็มที่ ในการที่จะกระตุ้นให้เขาเกิดตาดอกนะครับ หลังจากฉีดไปสักหนึ่งเดือนนี่นะครับ เราก็จะเปิดตาดอกด้วยสารโพแทสเซียมไนเตรต นะครับ ใบเขาก็จะสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะ มีพลังในการที่จะออกดอกแล้วก็ติดผลต่อไป นะครับ ฉะนั้นวันนี้คือควบคุมการไหลของยอด นะครับ โดยใช้สารแพคโคบิวทราโซล
เตรียมน้ำ ประมาณห้าลิตร จากนั้นก็ ใส่พาโค
สองจุดห้า ครับ
พาโค สองจุดห้า
ซีซี
มิลลิลิตร
ดูไอ้นี่เลยนี่นะคะ
อ่า สองจุดห้า อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ
กดเลยนะ
คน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  โคเลโคเลโคเล
เดี๋ยวเราจะโฉบสารแบบไม่ต้องไปเปียกโชกนะครับ กิ่งที่อยู่ข้างในถ้ากิ่งกระโดงที่อยู่ข้างในเราก็ ฉีดไปเลยเราค่อยมาตัดกระตุ้นเขาอีกรอบหนึ่งตอนที่เราจะ ใส่ปุ๋ยเปิดตาดอก